เรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ แกะออกมาเลยปึ๊บ ลอกออกนะครับ มันก็จะมันก็จะแบบว่าเห็น นี่ฮะ ถอดปุ่มออกมาได้นะครับเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับ วันนี้เราอยู่กับการรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดนะครับของ SIGNO eSport นะครับ รุ่น เค บี เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับน่าสนใจขนาดไหนนะครับเพื่อความกันแล้วเราไปดูกันเลย เรามาดูข้อมูลรอบตัวก่อนก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ SIGNO นะครับ รับประกัน สอง ปีนะฮะ แล้วก็เป็น Macro อาร์ จี บี นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถปรับไฟได้ ยี่สิบ โหมดนะครับ โหมด Color นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ กดได้ร้อยล้านครั้งนะครับ ไม่ต้องกลัวพังเลยกดไปเถอะฮะ แล้วก็มี สิบสี่ hotkey นะครับ ที่สามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นอะไรได้นะครับ ดูด้านบนเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีบอกว่าตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับแบบ optical นะครับ จะมีเซ็นเซอร์เลเซอร์เห็นไหมตรงนี้นะครับ คือว่าเร็วถึง ศูนย์จุดสอง millisec นะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ เร็วชนิดที่ว่าเราไม่สามารถรู้สึกได้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีบอกปุ่มต่างๆนะครับ ว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีเขียนไว้ว่าสามารถล็อก Windows ได้ด้วยนะครับเห็นไหมในล็อก Windows ได้นะครับ ปุ่มมือจะได้ไม่ลั่นไปกดเวลาเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับ มีบอกหมดเลยตรงนี้ว่ากดอะไรบ้างเป็นสีอะไรโหมดอะไรหนึ่ง หนึ่งถึงสาม สี่ถึงหก เจ็ดถึงเก้า สิบถึงสิบสอง สิบสามถึงสิบห้า สิบหกถึงสิบแปดเห็นไหมอันนี้คือโหมดไฟนะครับ แล้วก็มีปิดเปิดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างฝั่งนี้นะครับ มีบอกไว้ว่ามีซอฟต์แวร์รองรับด้วยนะครับ สามารถไปโหลด driver มาใช้งานกันได้นะฮะ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็มีบอกว่าสามารถปรับ volume ได้นะครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ วิธีแกะแกะจากตรงนี้ฮะ จะมีให้เราแกะสองอัน อยู่แบบนี้ เราก็แกะออกมาเลย แกะออกมาครับ เราจะพบกับอ่าเป็นโฟมพลาสติกนะครับ ที่ห่อหุ้มอ่าตัวคีย์บอร์ดมานะครับ เรามาดูนะครับของแถมมีอะไรบ้างนะครับ มีตัวนี้นะครับที่ดึงปุ่มคีย์บอร์ดเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มี คู่มือนะครับที่เป็นอ่ากระดาษใบเดียวเลยนะ ข้างหลังเป็นสีขาวแบบนี้ เป็นกระดาษใบเดียวนะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆบอกว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็ได้เป็นพวกการใช้งานปุ่มต่างๆซะมากกว่านะครับ ความละเอียดคำอธิบายพวกนี้ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี ใบรับประกันนี่นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยสามารถส่งส่งไปเคลมตามที่อยู่นี้ได้เลยนะครับ และก็มี สติกเกอร์ของ SIGNO eSport ครับตรงนี้ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีนะครับตัวดึง keycap นะครับ ก็คือตัวดึงปุ่มเลยอะ ดึงปุ่มออกมาเป็นเป็นเหล็กแบบนี้นะครับ สามารถดึงปุ่มถอดออกมาได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนสวงสวิตช์เพื่อสวิตช์มันพังตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนสวิตช์ตัวเดียวได้โดยใช้ปุ่มอะไรแบบนี้นะครับ เรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ แกะออกมาเลยปึ๊บ เท่าที่ลองจับดูนะครับคีย์บอร์ดค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับตามข้อมูลหลังกล่องเนี่ยบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้หนักถึง หนึ่งจุดหนึ่ง โลเลยครับโลกว่าๆนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยก็ดูหนาแน่นดีนะครับข้างล่างนะครับวัสดุเป็นพลาสติกแล้วก็ให้ลายแบบนี้มานะครับเป็นลายเซาะเงาๆแบบนี้นะครับก็มีนะครับชื่อรุ่นบอกตรงนี้นี่รายละเอียดค่อนข้างสวยงามนะค่อนข้างชอบแท็กตรงนี้นะครับ ดูดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับเป็นปุ่มยางตรงนี้นี่เป็นปุ่มยางตรงนี้สี่ด้านเลยนะครับ สี่ด้านเพื่อรองรับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอ่าความสูงของคีย์บอร์ดนะครับความสูงของคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้ นะมีตัวนี้เราดึงออกมาจะมีเสียงนี้ เป็นตัวแบบ ลั่นนี้ด้วยนะครับและพอเปิดมาจะมีดีไซน์สีแดงเป็นยางนะครับเพื่อรองรับไม่ให้มันลื่นนะครับก็มีทั้งสองข้างเลยวัสดุค่อนข้างดีนะครับนี่แค่ข้างหลังนะเนี่ยเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบปุ่มลึกลงไปนะครับซึ่งปุ่มลึกลงไปคืออะไรคือถ้าเกิดเราซองอย่างนี้เราจะเห็นนะครับว่าปุ่มมันไม่ได้ลอยขึ้นมามันจะมีคีย์บอร์ดที่ปุ่มมันลอยขึ้นมานะครับแต่อันนี้เป็นแบบเสาะร่องลงไปนะครับก็จะมีด้านล่างเนี่ยก็จะมีร่องข้างล่างนะเห็นไหมขาวๆตรงนั้นเห็นไหมนี่นี่นี่เต็มหมดเลยนะครับในส่วนของด้านขวาเนี่ยนะครับจะมีอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเหลืออย่างแรกเลยนะครับก็คือปุ่มตรงนี้ครับไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับน่าจะต้องไปลองกดกันนะครับแล้วก็มีปุ่มไฟตรงนี้สี่ปุ่มก็น่าจะเป็นพวก numpad พวกพวกปุ่ม Caps Lock อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่กดแล้วไฟมันจะขึ้นนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นหมุนได้นะหมุนแบบนี้หมุนขึ้นหมุนลงนะครับเอาไว้ปรับ volume ในคอมนะครับเดี๋ยวได้ทดลองกันนะฮะเรามาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับจะเป็นแบบเงาเงานะเขาจะแปะแผ่นพลาสติกมานะครับเราสามารถลอกแบบนี้ได้ลอกออกนะครับมันก็จะ มันก็จะแบบว่าเห็นความเงานะครับ นี่นะครับเป็นดีไซน์พลาสติกนะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับข้างบนก็พลาสติกข้างล่างก็พลาสติกนะครับแต่เป็นพลาสติกเนื้อดีเลยแหละเนื้อแบบไม่กองแก๊งอ่ะเขย่าดูแบบแน่นมากๆนะครับ มาทดสอบเรื่องเสียงกันดีกว่านะผู้ชมเรามาดูกันนะแล้วก็สายนะครับให้มาเป็นสายถักเส้นใหญ่นะครับทั้งเส้นเลยนะครับมีตัวกรองหนึ่งชั้นเปิดหัวมานะครับ ยู เอส บี เป็นสีเงินนะครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกติเลยนะครับข้างในเป็นสีขาวเห็นไหม เรามาดูกันที่สวิตช์บ้างนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ optical นะครับเสียงก็จะเหมือน blue switch อ่ะเสียงแบบสไตล์ blue switch นะครับก็คือลงแก๊กหนึ่งขึ้นแก๊กหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเมื่อปดกดปุ่มเดียวนะครับ เมื่อกดหลายปุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้ ถ้าเกิดเราลองอ่างัดปุ่มออกมานะครับ นี่ใช้ใช้ตัวที่เขาแถมมานะครับ ดึงไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานี่เราจะเห็นว่าอ่าข้างในเนี่ยด้านในนะครับเป็นสวิตช์นะครับแบบ optical นะครับเห็นไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นสปริงด้านในหรือเปล่านะฮะคือสปริงนะครับแล้วข้างล่างมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ กดก็จะดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับเป็นใสๆเนอะ แล้วนอกจากนั้นครับปุ่มไอ้นี้นะครับเราสามารถถอดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดดู นี่นะครับใช้ตัวที่เป็นเหล็กนะครับแบบนี้ ครับในการแกะมันออกมานะครับอันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะพัง ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมตัวนี้นะครับมันจะสามารถถอดปุ่มออกมาได้นะครับและพอเรามองเข้าไปด้านในนะฮะเราจะเห็นไฟนะครับหนึ่งดวงนะครับกับ เซ็นเซอร์ที่เป็นไฟนะครับเลเซอร์ส่องไปคือไอ้ปุ่มขาวๆตรงนี้เห็นป่ะสองข้างอะข้างล่างไฟอ่ะนี่เนี่ยมันจะมีสองอันข้างล่างตรงนี้เห็นไหมมันคือเซ็นเซอร์ที่ยิงหากันฮะยิงหากันนะครับซึ่งมันทำงานยังไงนะมันทำงานทุกครั้งที่เราไปตัดมันเนี่ยข้างล่างของสวิตช์เนี่ยนะครับมันจะมีน้ำเงินน้ำเงินขึ้นมา บ้าเห็นน้ำเงินน้ำเงินป่ะต้องสังเกตหน่อยนะครับ เพราะทุกครั้งที่พลาสติกสีน้ำเงินนะครับไปปิดการเซ็นเซอร์เนี่ยคือการคลิกของปุ่มนี้หนึ่งครั้งคือไปบังเซ็นเซอร์ข้างล่างนะคืออ่า optical นะครับมันเป็นระบบเลเซอร์ที่ยิงหากันตัวนี้นะครับก็จะไปบังเซ็นเซอร์เพื่อเป็นการคลิกนะครับเห็นไหมพอกดลงไปมันจะนี่นะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์ไปบังนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับระบบสวิตช์ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเข้าใจกันหรือเปล่านะครับวิธีใส่นะครับก็ง่ายมากเลยนะครับก็แค่หมุนให้ถูกทางนะครับทางนี้แล้วก็ใส่ลงไป ปึ๊บนะครับแล้วก็ประกอบปุ่มตัวนี้ เสร็จแล้วแค่นี้ฮะท่านผู้ชมมันสามารถถอดปุ่มได้อย่างนี้เลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดยุคสมัยนี้นะครับไงก็แล้วแต่นะครับคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับเราก็ต้องไปทดลองกันในคอมนะครับเดี๋ยวเอาลองเอาไปทดสอบระบบพวกระบบพวกนี้ดูนะครับเราไปลองเล่นกงเล่นเกมดูมันมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเมื่อพอแล้วเราเปิดเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เอาคีย์บอร์ดไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเสียบปั๊บเนี่ยก็มีไฟขึ้นแบบนี้เลยฮะนี่คือไฟเมื่อเสียบครั้งแรกเลยนะครับเรามาลอง ระบบไฟกันดีกว่านะครับระบบไฟนะครับขอปิดไฟแป๊บนึงให้มันประมาณนี้มันจะได้ชัดๆนะครับระบบไฟนะครับปรับโดยการกด เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็กดไล่ไปตั้งแต่ แอล หนึ่ง ตรงนี้เลย สามารถปรับได้อันนี้เป็น bidding นะครับโอ้ไฟเปลี่ยนตัวทั้งคีย์บอร์ดเลยนะไม่ได้มีเซนเซอร์อะไรนะครับเป็น อาร์ จี บี แบบว่าทั้งอันจริงๆครับอันนี้มันกดอันไหนก็ขึ้นอันนั้น กดอันไหนขึ้นอันนั้นนะครับนี่ ก็มีให้เราแบบเล่นยี่สิบโหมดอะเยอะมาก นี่นะครับก็ แอล สี่ กันบ้าง แอล สี่ ก็เป็นแบบนี้อู้ นี่ฮะแบบแบบนี้แบบไฟจะเต็มแน่นอนนะครับผมลองกดไปไวๆแล้วกันนี่นี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ โอ้ โอ้ ดูดิโอ้สวยไหมท่านผู้ชม อันนี้เป็นระบบปิดนะครับปิดเปิดไฟได้จากตรงนี้เลย off on นี่นะครับไฟก็เล่นกันเต็มที่เลยนี่ขออันนี้แล้วกันสวยดีนี่เป็นระบบแหวกข้างๆแหวกข้างๆเลยครับส่วนไฟด้านข้างตรงนี้นะครับก็สี่ปุ่มนี้ก็น่าจะเป็นนี่ numpad นะครับเห็นไหมไฟ numpad ไฟ numpad นะครับไฟตรงนี้ และส่วน สอง ปุ่มด้านนี้นะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันใช้ทำอะไร อันนี้นะครับเป็น volume นะครับ ถ้าเราหมุนๆเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มลดเสียงได้จากตัวนี้ครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมต้องมีอ่ะคือ คือผมใช้คีย์บอร์ดตัวไหน ผมจะดูที่ฟังก์ชันนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมติดการเพิ่มลดเสียงจากตรงนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ บอกเลยว่าใครใช้ตรงนี้แล้วสะดวกมากๆ ไม่ต้องเอาเมาส์ไปเลื่อนแบบด้านขวาแล้วก็เพิ่มลงอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่ต้องไปกดสองสามปุ่มเพื่อจะเพิ่มลดครับใช้ลูกกลิ้งตรงนี้ และส่วนตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม mute นะครับ เรากดไปปั๊บจะเป็นการปิดเปิดเสียงครับเห็นไหม นี่นะครับนี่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 ประมาณนี้นะครับโอเค พวกระบบระบบไฟอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน driver เนี่ยก็น่าจะไปโหลดใช้กันได้เลยนะครับ ในเว็บของ SIGNO Esports นะกดเข้าไปในคีย์บอร์ดนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเนี่ยก็มีคีย์บอร์ดมากมาย แล้วก็เลือกให้ตรงรุ่นแล้วก็โหลดมาใช้กันนะครับ พวกซอฟต์แวร์พวกนี้ผมว่าท่านผู้ชมใช้เป็นอยู่แล้วคนที่โอ้โหใช้คีย์บอร์ดมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น หรือไม่คลิปสอนตั้งมาคง macro การใช้ driver มีมากมายแล้วก็คล้ายๆกันเต็มไปหมดดังนั้นผมจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ เราไปดูการเล่นเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับไปลองเล่นเกมกันนะครับ ไปเจอกันใน Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับ มาดูกันว่าในการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ มาท่านผู้ชม Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับ มาเล่นกัน เท่าที่ลองเล่นดูนะครับ สัมผัสของ blue switch เนี่ย โคตรมันเลยครับ มันกอกแก๊กมากๆนะครับ แล้วก็ให้ความสัมผัสที่รวดเร็วนะครับ ไม่ได้มีดีลง delay อะไรเลยนะครับ มันเลยแหละท่านผู้ชม ใครที่ชอบสัมผัสแบบ blue switch นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยฮะ เอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับ กับการรีวิวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจเนี่ยจะสามารถตัดสินใจกันได้นะครับว่าคุณอยากจะได้คีย์บอร์ดตัวนี้หรือเปล่าถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไปตรวจสอบราคาณปัจจุบันได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกราคาตรงๆว่ามันเท่าไหร่เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้หลายปีผ่านไปเนี่ยอาจจะปรับราคาลดลงแล้วนะครับไปดูลิงก์ใต้คลิปในเพจและเปิดหาคีย์บอร์ดตัวนี้เพื่อดูราคาปัจจุบันน่าจะดีที่สุดนะครับน่าจะเป็นราคาที่ตรงณเวลาที่ท่านผู้ชมดูคลิปนี้มากที่สุดนะฮะวันนี้มีมานี้นะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear นะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วผมจะหาอุปกรณ์ gaming gear แบบนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับใครไม่อยากพลาดคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้าคลิปรีวิวหน้าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดใดอย่าลืมติดตามกันวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบายวู้